สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกวันที่ 1 เดือน 2 พ.ศ. 2568 นะครับกับแนวทางนิเคอิเช้า VIP นิเคอิบ่าย VIP นะครับ2แนวทาง ครับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกแล้วมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่น จาก0ถึง9คัดเหลืออยู่แค่2ตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยง เพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกแนวทางนะครับก็มีทั้งเข้ามีทั้งหลุดเนาะ ก็ลองมาติดตามกันดูนะครับสำหรับท่านที่เป็น FC และติดตามกันอยู่ก็ คงจะเห็น นะครับ แนวทางที่ผมลงให้ทุกๆรอบนะครับ ครับเรามาดูนิเคอิเช้า VIP นะครับผลออก 05622 นะครับ05622 นะครับวันนี้นิเคอิเช้า VIP หลุดนะครับชุดวินมาเลข5ตัวเดียวนะครับ เด่นวิ่งลูดหลุดนะครับ ผมให้7กับ8เนาะไม่มานะครับ ส่วนตัวที่ผมเจาะให้ตัวประกบมันมาเนี่ยมันมาเลข5เห็นไหมครับ มาเลข5นะครับแต่ว่าเลขเด่นมันหลุดนะครับตัวประกบ3 4 5มันไปเข้าหลัก10นะครับแต่ตัวเลขเด่นของผมมันหลุด ครับ ก็ให้7กับ8ก็ข้าม6มานะครับ กลับไปกันต่อที่นิเคอิบ่าย VIP นะครับบ่าย VIP ผลออก 51214 นะครับ วันนี้ตัวที่ผมเน้นให้เลข5นะครับ ก็ไปวิ่งเนาะนะครับเลข5ไปวิ่ง ส่วนเลข4นะครับก็เข้าวิ่งโลดนะครับตัวที่ผมไม่ได้เน้น ก็มาทั้ง2ตัวนะครับ4อยู่ข้างล่างนะครับ5อยู่ข้างบนนะครับ ในจุดบินก็มีอยู่3ตัวนะครับ52ก็จับมาให้นะครับเห็นไหมครับ52แต่มันแยกกันมานะครับ5ไปอยู่หลักร้อย2ไปอยู่หลักหน่วยนะครับ แต่1เนี่ยผมเอามาจับหลักร้อยหมดเลยนะครับ แต่ว่าใครจับไล่ก็ได้นะผมจับให้สองชุด คือผมให้58นะผมเน้น58ผมก็จับ48ด้วยแต่ถ้าว่าเอา1มาจับ52เข้านะครับ แต่ผมไปจับ58นะครับแต่ตัวที่ผมเน้นมวลเน้นให้52เห็นไหมครับ ก็จะเป็น158 152นะครับ แต่ผมไม่ได้เขียนให้เนาะนะครับผมเขียนไป ตัวเลขเด่นอีกตัวนะครับ ถามว่า14เข้าไหม14ถ้าใครตัดเล่นก็เข้าเลย14 41แต่ถ้าว่า4จับดำตัวประกบแล้วไม่เข้านะครับมันได้แค่42ก็ถือว่าเข้าวิ่งโลดนะครับสำหรับนิเคอิเช้าบ่าย VIP อ๋อขอไปครับบ่าย VIP นะครับส่วนเช้าหลุดนะครับ ส่วนวินพิเศษ วินพิเศษก็หลุดมาเลข5ตัวเดียว เลข5กับเลข4 5กับ4 5เห็นไหมครับ7กับ8ไม่มานะครับ ครับแนวทางไหนหลุดผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสมาชิก FC ทุกท่านด้วยนะครับสำหรับแนวทางนิเคเช้า VIP กับนิเคอิบ่าย VIP นะครับผมก็พูดไปต้นคลิปแล้วเนาะนะครับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ ครับก็มาตามกันต่อสำหรับแนวทางในวันที่ 2 เดือน 1นะครับพ.ศ. 2568 นะครับกับนิเคอิเช้า VIP กับนิเคอิบ่าย VIP วันนี้นิเคเช้า VIP ผมให้ที่ 04893 จุดวินนะครับ 04893 ส่วนเลขเด่น วันนี้เลขเด่นได้0กับ4ได้0กับเลข4วันนี้ผมเน้นให้ที่เลข0นะครับเน้นให้ที่เลข0ก็จับทั้งหมดเลย นะครับ ก็จะเป็น04 08 09แล้วก็03 3ตัวจับไม่ชุดเดียวนะครับ7 9 0 7 0 9ก็ได้นะครับ เน้นในที่09ส่วนตัวรอง ก็จะเป็น04เลขเด่น เน้นในที่เลข0 ครับก็ตามนี้นะครับ กลับไปกันต่อที่นิเคอิบ่าย VIP บ่าย VIP วันนี้ผมให้ที่ 5 6 7 8 9ส่วนเลขเด่น ได้ 5 กับ 6 นี่ผมเน้นในที่เลข 6 นะครับเน้นในที่เลข 6 จับแค่เลข 6 ตัวเดียวนะครับ 5 6 6 7 6 8 แล้วก็ 6 9 3 ตัวผมให้จุดเดียวเหมือนกันให้ที่ 168 ตัวที่สวยที่สุด ก็ระวังเลขเด่นเนาะ นะครับเลขเด่นนี่สังเกตดูได้นะ 68 ก็ระวัง 64เนี่ย แต่ว่าบินพิเศษนะครับก็จะได้ 04 56 เลขกำลังวันก็คือ 1 กำลังวันของวันอาทิตย์นะครับ138 138ฉะนั้นตัวที่ผมจะเอามานะครับก็คือเลข 1เลข 1เลข 1จะมาไม่วินผมไม่มีเลข 1 เลยฉะนั้นผมมันมีเลข 8 เนาะ เลข 8 มานะครับ0 4 5 6 8 นะครับวินพิเศษก็เอาลองเอาไปวินนะครับ นิเคเช้า VIP กับนิเคบ่าย VIP นะครับที่ผมจับนะครับบางทีเลขเด่นมันมาด้วยกันนะครับอย่างตัวเนี้ย 4 ผมลืมเน้นให้เนาะ ครับ เลขเด่น 4 6 0 6 4 6 0 6 0 5 นะครับเนี่ยอยู่ในนี้หมดเลยนะครับเลขเด่นมาด้วยกัน 3 ตัวก็ชุดนี้เน้นในที่ 68 ส่วนตัวรอง ระวังเลขเด่นมาด้วยกันเนาะก็ 65 เลยนะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ กับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ โชคดีนะครับในวันที่2เดือน ผมเขียนผิดเนาะเนี่ยนะครับวันที่2เดือน1เดือน2นะครับ ขอไปวันที่2เดือน2นะครับ วันที่2เดือน2พ.ศ. 2568นะครับ ก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับหยิบจับตัวไหนไปใช้นะครับก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ ครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ